นี่นะครับ คุณป๊ายปายโอรีโอ เขาสั่งเป็นข้าวไข่เจียวชะอมอ่า แล้วผมบอกให้ดูดีๆก่อนลงรถดูดีๆครับ ของผมมันเป็นผัดผงกะหรี่ทะเล แต่เขาก็ดูเขาก็บอกว่าเขาดูแล้ว ก็โทรมาสุดท้าย ยากผมเอามอไซค์ไปขับไปเปลี่ยนครับ อืมโอเคสิกะแลกเดี๋ยวจะไปก่อน ฝนก็ตกครับพี่น้อง โอ้ยปลายปลายโอริโอเอ้ย เขียวเอ้ย อืมไม่ออกมานะ
เข้ามาเปลี่ยนครับเข้ามาเปลี่ยน
ผมก็ถ่ายเหมือนกันแต่ผมตกใจคุณ
เอาเข้ามาเปลี่ยนครับเร็ว
แล้วคุณไม่เลือกดี
ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันเป็นกลิ่นผงกะหรี่
ๆยืนยืนหมูยืนแมว
ไอ้ยังไงดูนี่
เอาไป
เอามาไหม
เอาว่า
เอาดีดีดี เดี๋ยวไปขึ้น
คุณทำไมไม่เลือกดีๆ ผมตกใจคุณคุณรู้ไหมเมื่อกี้เนี่ยยังมันคือผีเนี่ยเว้ย